หน่อยนะคะ เดี๋ยวพ่อไปเอาใหม่ก็ได้นะ
ต่อของเล่นอะไรเหรอคะ ต่อของเล่นอะไรคะ อันนี้อะไรคะเนี่ย วัน วัน ฟังเป็น
พี่พึ่งพี่เป็นอะไรอ่ะ
ที่ร้องไห้ค่ะ
อยากไปหาใคร
น้องที่ใส่กำไลสีชมพูนะคะ
อย่าไปหาแม่
สีชมพูหมดเวลาแล้วค่ะ น้องที่ใส่กำไลสีชมพูนะคะ สีชมพูหมดเวลาแล้วค่ะขอเชิญผู้ปกครองรับน้องที่หน้าสวนสนุกได้เลยค่ะ
ก็อยากเอาวันนั้นอ่ะ
อย่าเข้าขอบคุณ
ต้องมีเงินสดค่ะ น้องใส่กำไลสีอะไรคะเนี่ย สีส้ม โอเค ครับ
ต้องช่วย
เป็นอะไร บาจี้ไอ้อ้วน เป็นอะไร เป็นอะไรคะ แล้วจะไปไหน ไปเล่นอะไรนะคะ เว้ย ไปเล่นอะไรนะ
ไปเล่นรถค่ะ
หืม โอเคค่ะ รถอยู่ไหนวันเรายังไม่ถึงเวลา ยังไม่ถึงเวลา
เพื่อนอยากไปเล่น
เล่นรถเดี๋ยวมานี่ก่อน เล่นรถอะไรคะ
รถที่บอกรถโรงพยาบาลไง
แล้วมันยังไม่ถึงเวลาไง น้องจะออกไปแล้วเหรอ มานี่ก่อน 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 ไหนเราแบมอะแบมอยู่นู่น ไปบอกแบมไปเล่าให้แบมฟังก่อนว่าแบมออกไปก่อนได้ไหม ฟังอยากไปเล่นรถ ไปบอกแบม บอกแบมหรือยังว่า
อยากเล่นรถวีบอ
ฟังอยากออกไปแล้ว
พ่ออยากออกไปแล้วขอ
ยายพึ่งนะมันยังไม่หมดเวลาไงคะ มันยังไม่ครบ1 ชั่วโมงเลย60 นาที
แต่อยากออก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนั่งคุยกันก่อน
น้องเหนื่อยแล้วเหรอลูกอยากไปอ่ะ
น้องหิวน้ำไหม น้ำไม่ได้มา
ไม่หิว
เขาจะไปซื้อน้ำหวานกันน่ะ ไม่กินเหรอ ไม่กิน ชาเขียว ไม่กินใช่ไหม
กิน
นี่ <laughs>
อยากออกไปแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งก็นั่งคุยกันก่อนเดี๋ยวพี่พึ่งถามก่อนนะฟังพูด ให้ได้ถามกันก่อนไงฟังจะออกไปตอนนี้เหรอคะ มานี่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 เดี๋ยวโดน น้องอยากออกไปตอนนี้เหรอทำไมอ่ะ
ใช่ อ่ะ
ทำไมคะ
ฟังอยากไปเล่นรถนี้แล้วอ่ะ
อันนี้มันออกฝั่งนี้ไม่ได้เดี๋ยวพี่เขาจะปรับ เอ้ยพี่เขาจะไม่ให้มาเล่นอีกนะ
พ่อของรถเป็นไหม มาไป
ขับรถอะไร อ๋อ น้องอยากออกไปจริงๆเหรอ จะออกไปแล้วเหรอ
ใช่เราต้องข้ามอันนี้ไป แล้วก็ลงตรงนี้
น้องเบื่อเหรอ มานี่มานี่มานี่ มานี่ก่อน มาคุยกันดีๆก่อน ไหนเล่าให้พี่พึ่งฟังซิว่าเป็นอะไรเหรอคะ
อยากเล่นรถบีบอร์ดแล้ว
แล้วอยากออกไปแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค ไปไปไป